สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View nvidia Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับ อยู่กับผมและ OverclockZoneTV ในวันนี้นะฮะ กับการแกะกล่อง sound card sound card ตัวนี้ครับ มีความพิเศษคือหนึ่งเลย มันมี Dual Jack ของไมโครโฟน หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามไปกับ OverclockZoneTV มาดูกันครับกับตัวนี้ Creative Sound Blaster Audigy Rx แน่นอนครับ Audigy เนี่ยทำมาหลายรุ่นมาก ทำมาหลายซีรีส์ทำมาโอ้โหเยอะไม่รู้จะเยอะแยะยังไงครับ ความเจ๋งของ Audigy คืออะไรนะฮะ หลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ตัวนี้ครับเป็นซีรีส์ที่กำเนิดขึ้นมาใหม่สำหรับ Audigy Rx หน้าตาของมันเป็นแบบนี้ครับ ดูไปพร้อมๆกัน นี่คือหน้าตาของมัน วางไว้ก่อน มาดูก่อนว่ามีให้อะไรบ้างนะฮะ อ่ะ อุปกรณ์นะครับ หรือว่าของที่ bundle มาให้มีเท่านี้ สมุดคู่มือนะครับในการติดตั้งใช้งานพร้อมกับแผ่น DVD Software Driver อีกหนึ่งแผ่น ในเรื่องของแผ่น driver นะครับ sound card อะไรก็แล้วแต่เนี่ย อย่าทำหาย อย่าทิ้ง อย่าขว้าง พยายามเก็บรักษาให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน บางทีเราไปโหลดตามเว็บไซต์เนี่ย driver มีให้จริงครับสามารถใช้งานตัว sound card ได้ก็จริง Utility ที่ให้มาครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นในการ record Equal ปรับ set sound อะไรต่างๆบางทีมันไม่มีมาให้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะหาไม่ได้นะครับ จากตัวเว็บไซต์ของเขานะฮะอย่าลืมครับ เก็บแผ่นนี้ไว้ให้ดีสำหรับตัวผมเนี่ย พวกแผ่น driver ตั้งแต่ โอ้โห Sound Blaster Live 5.1 ยังมีอยู่เลยอะ่ะ เป็นแผ่นสีส้มๆ น้ำเงินน้ำเงิน ใช่ป่ะ เออ นะฮะ Sound DE Audigy 2 ZS 4 อะไรเก็บไว้ฮะ อนาคตมันคือสิ่งจำเป็น นี่คือ Audigy Rx จะย้อนไปทำไมเยอะ มาดูกันครับ หน้าตามันเป็นยังไง หน้าตาของ Audigy Rx ตัวนี้มันก็คือ Sound Card ทั่วๆไป 1 ตัวนะครับ PCB เป็นสีดำ เป็นดำเงาดำสนิทนะฮะ ทีนี้ครับ ผมขอย้อนมานิดนึง Audigy สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นดำอมน้ำตาล แล้วก็มีดิ้นทอง แจ็คทุกอย่างเป็นสีทอง การ์ดตัวนี้เป็นดำเงา โลโก้สีทองเหมือนกัน สังเกตตรงนี้ครับ แจ็คทุกอย่างแจ็คทุกพอร์ตนะครับเป็น Gold Plate เป็นสีทองทั้งหมดเลย interface ในการเชื่อมต่อ PCI Express X1 slot ก็ได้แล้วหลายๆคนถามเข้ามาครับในส่วนตรงนี้ interface ในการเชื่อมต่อลงเมนบอร์ด ว่าเฮ้ยมันเป็น X1 มันสั้นแค่นี้ ไปเสียบ X16 ได้ไหม X4 ได้ไหม X8 ได้ไหมผมตอบเลยครับว่าได้ แต่มันก็วิ่งแค่ X1 เท่านั้นเพราะอะไรเพราะ interface ในการเชื่อมต่อของตัวมันนี้แค่ X1 การใช้งานมันก็เพียงพออยู่ที่ X1 อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแบบ X16 3.0 เหมือนพวกการ์ดจอแรงๆอะไรขนาดนั้นไม่จำเป็นแต่เสียบได้นะครับเสียบไปเลย chipset ตัวนี้ครับ Creative เลือกใช้ Creative Emu ข้อดีของ chipset Emu นะครับ Emu เป็นนกชนิดหนึ่งไม่เกี่ยว กล้องจะสั่นทำไมอ่ะ chipset Emu เนี่ย ปกติแล้วตัว Creative จะให้ chipset Emu มากับ sound card ที่เหมาะกับการ Recorder หรือว่าทำการอัดเสียงนั่นเองนะครับแต่ด้วยความสมจริงในการให้เสียง output ออกมาแล้วเนี่ย Emu ก็มีจุดเด่นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของหลายๆ Channel เนี่ย 5.1 7.1 เนี่ย ดูหนังเล่นเกม surround บนล่างให้หมดนะครับทางนี้นั้นขึ้นอยู่ที่ลำโพงด้วยไม่ใช่ผมพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าซื้อลำโพง900กว่าบาทมา 5.1 เหมือนกันทำไมซาวไม่ได้นะฮะเพราะอะไรไม่น่าถาม มาดูกันครับว่า Audio Jack ทั้งหมดนะฮะมีอะไรมาให้บ้าง เริ่มมาที่ซ้ายสุดเลยครับ อันนี้คือไมโครโฟน 1 ต่อมาคือไมโครโฟน 2 การ์ดตัวนี้ครับสามารถไลน์เอาไมโครโฟนเข้าไปได้ 2 ตัวพร้อมๆกัน นะฮะข้อดีคิดเอาเองครับใครใช้ 2 ตัว 3 ตัวไม่ได้ใช้ได้ 2 ตัว นะครับมันแยกลายกันได้นะฮะ ลายที่ 3 ครับอันนี้เป็น line in ใครมีซอสข้างนอกนะครับจะซอสพริกก็ได้ซอสมะเขือเทศก็ได้ไม่ต้องเอามานะฮะซอสหมายถึงแหล่งด้านนอกครับ iPod iPad iPhone Hi-Fi Stereo ตัวอื่น Input in line เข้ามานี้ได้ ตัวนี้ครับ สำหรับ Output เสียง Front นะครับสำหรับลำโพงหลาย Channel หรือว่า Headphone ก็ได้ ถัดมาครับ อันนี้คือลำโพงหลังหรือลำโพง Surround สำหรับ 5.1 7.1 เซตก็ได้ สุดท้ายครับเหมือนกันครับยังคงอยู่กับลำโพงหลาย Channel อยู่ก็คือตัวที่เป็น Center และ Subwoofer สุดท้าย นี่เลยครับ Optical SPDIF ยังมีมาให้อยู่ ในเรื่องของแจ็คเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกไปแล้วว่าไมโครโฟน in เนี่ยมี2นะครับได้2 line และมันก็จะมี line in อีก1 line line in line นี้ก็ยังเป็น line in ที่เอาไมโครโฟนเข้าไปได้อีก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ line in ของไมโครโฟนที่แท้จริง เพราะฉะนั้นค่าของเดซิเบลมันจะต่างกันนะครับเราก็ใช้ 2 ตัวเสียบที่ไลน์ไมโครโฟนจะเหมาะสมสักกว่า จริงๆแล้วเนี่ย Sound Blaster Audigy Rx ตัวนี้เรื่องเสียงผมยังไม่กล้าพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลองฟัง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้ลองเร็วๆนี้หรือเปล่า เดี๋ยวการทดสอบลองติดตามดูครับว่า คนที่ทดสอบเนี่ยเขาจะนิยาม Audigy Rx ออกมาไปในทางไหน แต่ด้วยคำว่า Audigy แล้วแน่นอนฮะ หายห่วงนะครับ โมเดลของตัวนี้ครับ SB 1550 สำหรับ Audigy Rx ตัวนี้เวลาซื้อขายกันจะได้เข้าใจกันถูกทาง ขอบคุณครับ Com7 ที่ส่งเจ้า Audigy Rx ตัวนี้มาให้กับเรา ลาไปก่อน พบกันใหม่ สวัสดีครับ